สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่กันที่ร้านอาหารสะพานโยง
สะพานโยง
จังหวัดนครปฐมนะคะ เรามาเจอกับประธานุกรมเคลื่อนที่นะคะกูผอชุน
โอ้ใช่จริงเหรอ
เราจะปล่อยให้กูผอลอยนวลไม่ได้
ต้องใช้งานด้วย
ต้องใช้งานด้วย วันนี้จะเป็นหมวดเกี่ยวกับปาก นะคะ
พอดีเอ็นเลยชิดผ่อนด้วย
เรามากินข้าวกันที่นี่นะคะ มีกูผอชิวเป็นเจ้ามือ
ใช่ใช่ใช่
นะคะ เรามาเริ่มจากคำว่าปาก
อ่า
ปากขักฝ่ายอันห้ามาใกล้คะ
จ้อย
จ้อยนะคะทีนี้หมวดพวกนี้จะเป็นคำว่าปากคำว่าจ้อยทั้งนั้นเลย
อ่า จ้อยทางนั้นเลย
คำแรกปากกล้า
จ้อยเคี่ยง
จ้อยเคียงนะคะ ปากกว้างล่ะ
ขวัดจ้อย
ขวัดจ้อยหรือบางทีเราจะได้ยินโอ้ยไก่ใกล้หงินจ้อยอั้นขวัด
ขวัด <laughs> จ้อยอันขวัด
นะ พอเติมคำว่าอั้นเข้าไปเราจะรู้สึกว่ามันกว้างจริงๆ
เออ โอ้ อันไข่
ใช่ไหมอั้นไข่อั้นขวัดเนาะ ปากแหว่งล่ะปากแหว่ง
<laughs> ก็เขียดจ้อย
เขียดจ้อยนะคะ
อืม
ปากเป็นพิษไอเนี่ยคือพูดแบบเสียดสีคนพูดไม่ดี
ใช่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 จ้อยอันทุกข์
จ้อยอั้นทุกคำว่าทุกนี่ก็คือเหมือนกับ
เป็นพิษเออมีพิษใช่ใช่
มีพิษอ่ะมีพิษอ่ะนะ ต่อไปปากเจอปากเจออันทำยังไงนะ
จ้อยชันชัน
จ้อยชั่นชั่นคำนี้ตอนเด็กๆได้ยินบ่อย
<laughs> ใช่ใช่
แต่มันจะมีอีกอันหนึ่งที่แบบไปโดนต่อยมาปากเจออย่างเงี้ยกูขอ
เออ ใช่นั่นก็จ้อยจุ้งจุ้ง
จ้อยจุ้งจุ้งคือปากบวมนั่นเอง
ใช่แล้วจากที่แซ่หงินอ่ะก็ต่อยต่อมันก็จ้อยชันชันจ้อยจุ้งจุ้งเออ
ใช่ไหมคะ หกล้มไป ปากแตกก็จ้อยจุ้งจุ้ง
จุ้งจุ้งใช่
นะคะ ยังมีปากอีกคำหนึ่งคือพวกปากแม่น้ำอ่ะกูผอ
ปักล้ำแค้ว
ปากล้ำแค้วนะคะ
ที่กว้างใหญ่มาก
ค่ะปากจัดปากร้าย
จ้อยเกียนยอ
จ้อยเกียนนะคะ
เออ
ปากคันปากบอล
จ้อยหยอง
ไอ้ย้องก็คือคันนั่นแหละนะปากคันเตรียมกล้องภาษาใกล้สื่อใช่ไหม
จ้อยหยอง แฮ่แฮ่ จิกาไก่สืบก้อง
กล้องก็ตี
ตีตี
แต่ตีภาษาใกล้สื่อใช่ไหม
ใช่ใช่
ปากแหลม
ก็เจียมจ้อย
เจียมจ้อยไหนสิทธิ์แทนต่อสังแก้หญิงคือห้ามเจียมจ้อยหมาเนี่ยว่าอะไรนะ
อ่าลอชู
ล่อชูใช่ไหม
ลอชูเจียมจ้อย
ล่อชูเจียมจ้อยอ้าว
อ่า
ปากซอย
ห้องแค้ว
ห่องแค้วนะคะเมื่อกี้นี้เราไปซื้อสังฆภัณฑ์ที่ปากซอย
อ่าใช่ อ่า ที่ห้องแค้ว
ห่องแค้วนะคะ
ทำไมไปฟุตใกล้มุดเขียน
แห่
อืมใช่
ปากนกกระจอกตอนเด็กๆต้องมีคนเคยเป็นนี่เป็นแผลตรงนี้
หลันจ้อยอา
หลั่นจ้อยอาแต่ตอนนี้เนี่ยไม่เป็นละ
เออ ตอนนี้มี
เพราะเราไม่ใช่เด็กๆ
ใช่ใช่ เอ๊ะมันก็ไทยหงินล่ะ
ปากมาก
ต่อจ้อย
ต๊อจ้อยแปลตรงตัวเลยนะคะ
อืม <laughs> ต่อจ้อย
แล้วพวกชอบบ่นนะ ปากชอบบ่น
ก็ เหนี่ยมก็จ้อยเต็มเต็มไอ้เหนี่ยม
เตรียมไอ้เหนี่ยม แล้วม้อยจื้อหงินนะม้อยเหนี่ยม
เออไม่เหนี่ยอ๋อใช่ใช่ไม่เหนี่ยมก็ฉองฟู
หนำจื้อหงินนะ แห่เกียงกือเนาซี่
ใช่ <laughs> ก็คืออยู่เซเจีย
แห่ คือแกนสังไก่ที่
ไม่เหนี่ยม
ต้อย จ้อยอะไรนะมวยเหนี่ยม
จ้อยเถียมเถียม <laughs> ใช่
แต่แห่ว่าจ้อยเถียมเถียม
ชี้หุ่นไต้บ่อเหลี่ยม
ซี่วุดใต้ หัวเหลี่ยม
<laughs> ชี้หุ่นไต้บ่อเหลี่ยม อืม
อ่ะ ปากหมาชอบพูดไม่ดีมีไหม
หิวแก้วจ้อย
แก้วจ้อยแล้วมีจริงๆใช่ไหมเขาเรียกงี้
นี่ใช่เขาก็ว่าคนนั่นแหละ ว่าด่าแก้วจ้อยอืม
แก้วจ้อยแล้วแห่ว่าแก้วจุ้งเหรอ
แก้วจุ้งนั่นมัน <laughs> ชาติหมา
ปากพ่นน้ำ
ปากพ้นน้ำก
พุน
็ผุนชุย
ผุนชุยเหรอ
เออพุ่นชุยผุนชุยก็ได้
พุนชุยพุนชุยนะ ปากแห้ง
จ้อยเจ้าเจ๋า
จ้อยเจ้าเจ้านะประเภทพูดมากพูดทั้งวันก็
อืม
<laughs> ปากแห้ง
จ้อยเจ้าเจ๋า
จ้อยเจ้าเจ้านะคะ
ชิชุย
อีกอันนึงอันนี้กูขอคำใหม่ปากศักดิ์สิทธิ์
อืม อ๋อเนี้ยจ้อยอันสัตว์
โอ้อันนี้คำใหม่จริงๆเลยนะ
เอ๊ะ <laughs>
ตัวอย่างนะคืออะไรมั่งนะปากศักดิ์สิทธิ์พูดแล้วเป็นจริงอย่างนี้เหรอ
ตัวอย่าง ก็ ใช่ใช่ใช่เออใช่แล้วพูดแล้วเป็นจริงเนี้ยจ้อยอั้น
อ๋อ
ยิวสัตว์
ยิ้วสัตว์
ตรง
ศัพท์ใหม่
อืม
หุบปาก
หุบปากก็หยีเตี้ยมเตี้ยมม้อยกองใช่ใช่ใช่
อ๋อ ม้อยก้อง จริงๆแล้วมันสั้นมากเลยนะหุบปากแต่พอพูดเป็นจีนเนี่ยมันไม่มีตรงๆ
ใช่ใช่
มันต้องขยาย
ต้องขยายไม่งั้นก็ หุบปากก็จ้อยหนิบละคือ
จ้อยหนิบแล้วคือ
เออหนิบละคือก็ไม่รู้ว่ามันจะมี อะไรเกี่ยวกับอะไรหนิบจ้อย
เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเตรียมเตรียมม้อยก้องเท่าอย่างเนาะ
เออ ใช่ใช่ <laughs> ไม่กองเขาอย่าง
อ้าปาก
ก็ปักจ้อย
ปากจ้อย
เออ
ตัวอย่างง่ายๆก็คือตอนที่เราหาว
เออใช่หมุกแสบ
ปากจ้อยปากผีอย่างเงี้ย
หมุกแสบ <laughs> ใช่ปักจ้อยปักผีใช่ใช่
นะ ผิวปากล่ะ
ขุนจ้อยเสียว
คำนี้ก็
เสียว
เป็นคำที่เป็น เหมือนตัวหนังสืออะ
ใช่ใช่เหมือนตัวหนังสือเป็น
ใครที่เคยใช้ขักฝ่าอาจจะลองแนะนำเข้ามา
ใช่ใช่
ว่ามันพูดกันว่ายังไงเนาะ
ใช่ใช่บางที่ก็จะพูดอย่างอื่น
ค่ะ
ใช่
รับปาก
เอ็นจอย
เขารับปากเราแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะมา
อ่า อ๋อใช่เอ็นเออเอ็นเอ็นหลอยแนวใช่
คือแอนจอยแอนล่ะ เห็นไหม ค่ะ บ้วนปาก
มดบากก็ท้องจ้อย
ก็ท้องจ้อยธรรมดานะคะ
เออ ท้องจ้อย
ต่อปากต่อคำ
อ๋อนี่ก็เลยตับจ้อยตับผี
ตับจ้อยตับจ้อยนะคะ
เออตับจ้อย ก็ตับจ้อยตับผีเลย
ล้างปาก
แซ่จ้อย
แซ่จ้อยแต่อีกความหมายหนึ่งก็คือปากเล็กได้ไหม
เออ ใช่ใช่อีกปากเล็กก็แซ่
<laughs> มันเขียนกันคนละตัวแต่เสียงออกเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่เป็นบางทีเราก็จะต้องไปรวมกับคำอื่นอ่ะเอออืมใช่ใช่
เราถึงจะรู้ว่ามันจะแปลว่าอะไรนะคะริมฝีปาก
จ้อยฝินผี
จ้อยฝินผี หรือบางครั้งเราก็พูดแค่ว่าจ้อยฝินก็เข้าใจ
ใช่ ใช่ จ้อยฝินก็เข้า
เหมือนพ่อแม่ชอบว่าลูกเวลาลูกทาริมฝีปากอะ
อ๋อ ใช่
ฉาจ้อยฝิน ใช่ไหม
เออ ใช่
ปากขมๆ แบบไม่สบาย
จ้อยคู่ๆ
ก็จ้อยคู่ๆ ตรงตัวนั่นเองนะคะ
ใช่
ปากตะกละ
ก็ล้ำแล้วจ้อย
จ้อยอั้นล้ำแล้วนี่
จ้อยอั้นล้ำแล้ว
คุ้นๆ ว่าเหมือนจะเคยโดน
เคยโดน
เคยโดนมาแล้วนะคะ
เด็กๆ ใช่ไหม ตอนเด็กๆ
ตอนเด็กๆ ปากกระบอก ปากกระบอก กระบอกไม้นี่แหละ
เออ ใช่
นั่นก็เป็น
จุกถุงจ้อย
จุกถุงจ้อย
ใช่
พูดมาก
ก้องต๋อ ใช่ ก้องอั้นต๋อ จ้อยต๋อ
จ้อยต๋อ จ้อยอั้นต๋อก็ได้ ใช่ไหมคะ
เออ พูดมากก็ก้องอั้นต๋อ
พูดพร่ำเพรื่อไม่มีสาระ
เกี๊ยบจ้อย
เกี๊ยบจ้อย เพราะว่าเราได้ยินนัดก๊อพูดตลอดว่าง้าฝูหงินกา จ้อยอั้นเกี๊ยบ
โอ้ ใช่ ใช่ เกี๊ยบจ้อย
เกี๊ยบจ้อย
จ้อยอั้นเกี๊ยบ
เถียงเก่ง
เถียงเก่งก็อั้นบ่อยแอ้นจ้อย
อั้นบ่อยแอ้นจ้อยนะคะ ทีนี้เรามีอยู่สามคำ กูผอ เราอยากจะฝากคุณผู้ชม
ใช่
ว่าในท้องที่ของท่าน
แต่ละที่
แปลว่าอะไรนะ คำแรกเลยก็คือ จ้อยเถียมเถียมชิ่วไต้หวอเหลียม
ใช่
ว่าเราจะแปลกันว่าอะไร ส่วนคำที่สอง จ้อยจิ้น ผีคุ้งง่า ส่วนคำที่สาม จ้อยเขี้ยวเขี้ยว สามคำนี้ไปทำการบ้านกันมาด้วย เราทำมาหลายตัวแล้ว
ใช่
คลิปนี้ก็
ช่วยๆ กัน
ช่วยๆ กัน คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เรามาฝากกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ